เริ่มกันนะครับ ก็คือวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งานผงวิเศษบ้านเลี่ยมพระยิงไม้ดำนะครับนะ นี่นะครับ ผงวิเศษบ้านเลี่ยมพระนะครับ จะบรรจุกระปุกนะครับนะ และด้านในเราก็จะเป็นซองซิปนะครับ ซองซิปนะครับ แบบนี้นะครับอ่าวิธีการใช้งานนะครับนะ เราก็ต้องต้องเตรียมภาชนะใส่น้ำนะครับ น้ำอุ่นนะครับน้ำเปล่านะครับอ่าผมผมก็จะใช้เลือกเลือกใช้ขวดนี้นะครับนะ ในการเป็นภาชนะนะครับ การใช้งานนะครับ เราก็หรือพี่ก็จะใช้อันนี้ก็ได้นะครับนะ ใส่น้ำนะครับ แล้วก็มีแปรงหนึ่งอันนะครับ กับกระดานไม้ชิ้นงานที่เราจะทำนะครับนะนี่ฮะนะครับ เราก็ใช้วิธีการนะครับนะอ่าเอาผงออกมานะครับ เนี่ยครับ ใช้ช้อนตักนะครับนะ ช้อนตักไม่ต้องเยอะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ตามตามภาชนะนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ไปในภาชนะนะเสร็จแล้วเราก็คนฮะ คนคน ถ้าเป็นน้ำอุ่นก็คนให้มันละลายนะครับนะ คนให้มันละลาย คนคนคนเข้าไปนะครับ พอมันสังเกตว่าพอมันเริ่มละลายนะครับนะ พอมันละลายนะครับนะ พอมันเริ่มละลายนะครับ ละลายนะครับ เราก็ทาที่ไม้ได้เลยนะครับ บางๆไม่ต้องหนานะครับ ทาไปเลย ทาทาไปแบบนี้เลยนะครับ ทาไปแบบนี้เลยนะครับ ทาให้ทั่วนะครับ พี่ๆหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยต้องรอให้แห้งไหมอะไรอย่างนี้ ต้องรอให้แห้งนิดนึงนะครับ รอให้แห้งนิดนึง รอให้แห้งแบบหมาดๆนะครับ แต่ผมก็จะใช้วิธีการเร่งแห้งโดยการใช้ไดร์เป่าผมเป่านะครับ อ่า ผมทาแล้ว ทาไปแบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็วางนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เป่า หรือพี่ๆคนไหนไม่มีไดร์เป่าก็ ไปตากแดดก็ได้ครับ ให้มันแห้ง หรือปล่อยให้มันแห้งเองธรรมชาติก็ได้ครับ มันหมาดๆนะครับ เนี่ยพอเริ่มไดร์เป่ามันก็จะแห้งนะครับ ซองหนึ่งนี่โหใช้ได้เยอะเลยฮะ ทำงานได้ได้เยอะเลยนะครับ อ่า ให้ไดร์เป่าก่อน ทีนี้เดี๋ยวผมจะพอมาเริ่มหมาดๆแล้วเดี๋ยวผมจะสาธิตยิงให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูด้วย นะครับ อ่า ซักประมาณแบบนี้ก็พอนะครับมันมาอย่างนี้พอ นะครับ แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูอ่ะเราก็มาที่เครื่องเรานะครับ เราก็เปิดฮะ สูตรใครสูตรมันนะแต่ผมมาร์กจุดของผมไว้แล้วนะครับ อ่า ระยะโฟกัสของแต่ละเครื่องก็ ไม่ไม่เท่ากันนะครับนะไม่เท่ากัน นะครับ เดี๋ยวลองดูฮะอันนี้เป็นของร้านก๋วยเตี๋ยว นะครับ ผมก็จะ มีจุดของผมอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดูกันยิงว่ามันจะดำเลยไหม นะครับก็คือใช้งานง่ายครับมัน ใช้งานง่ายมาก นะครับใช้งานง่ายมาก นะครับเดี๋ยวผมจะแกะฝั่งนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เครื่องผมผมใช้ไฟอยู่ที่เจ็ดนะครับนะ ไฟอยู่ที่เจ็ดนะครับ ไฟอยู่ที่เจ็ดนะครับนะอ่าแล้วก็เดี๋ยวดูครับนี่ ครับเห็นแสงแรกออกมาก็ดำแล้วเห็นไหมฮะ แสงแรกออกมาก็เริ่มดำเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปมันยาวเดี๋ยวผมอาจจะต้องแบ่งเป็นสอง part นะครับ แบ่งคลิปเป็นสองสอง part นะต้องตัดคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูฮะนี่ฮะเดี๋ยวเอาเอาแค่อักษรแรกแล้วผมก็จะหยุดคลิปแล้วกันแล้วเดี๋ยวมาดูอีกคลิปหนึ่งตอนจบนะครับ นะนี่ไปห้านาทีแล้วนะครับเดี๋ยวสักหกแล้วผมอาจจะหยุดนะครับ
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ทา
ผมไม่ได้ทาสีนะครับนะ ดำเองเลยนะครับจากธรรมชาตินะครับนะเดี๋ยวดูฮะ เป็นผงที่ทางร้านเรานะครับนะ นะครับอ่า นี่นะครับนะ นี่ครับ ต้องบ้านเลี่ยมพระฮะผงวิเศษบ้านเลี่ยมพระครับ นะครับ นี่นะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ต่อจากคลิปแรกนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวปลาตาแห้ง เป็นไงฮะ ดำดีนะ ดำดีนะครับ ผงวิเศษบ้านเลี่ยมพระนะครับ ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร นี่ฮะ อ่า ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้ไฟบางๆนะครับ เบาๆนะครับ แต่มันกินเนื้อไม้นะ รับประกันว่ากินเนื้อไม้แน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเคลือบมันก็จะติดทนนานเลยนะครับ อ่า บางคนก็จะไม่เคลือบนะ แต่ผมแนะนำให้เคลือบดีกว่าครับ เพื่อ เพื่อสีมันจะได้ติดนานนะ เพื่อสีดำเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูอ่าก็สร้างผลงานให้ได้นะครับ สร้างรายได้ให้พี่ๆนะครับ งานเราสวยนะครับ งานเราสวยก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับนะ สำหรับงาน งานยิง คิว อาร์ Code อ่า สามารถยิงรูปเหมือนก็ได้นะครับ ยิง ยิงรูปเหมือนนี่สวยมากเลยนะครับนะ เราไม่ต้องลงสีให้ลูกค้าเลยนะครับ เนี่ย ถ้าแกะรูปเหมือนยิ่งจะสวยฮะนะครับ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จกันเลยนะครับ พร้อมๆกัน กรรมวิธีการทำนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับนะ อ่าอยากจะรู้ขั้นตอนหรือรายละเอียดนะครับ ก็สามารถทักข้อความเพจมาได้นะครับนะ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยฮะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่ฮะ ดูครับ แค่นี้เราก็พร้อมที่จะไปเคลือบแล้วนะครับ ไปเคลือบแล้วก็ยิง อ่า เดี๋ยวเราลองทดลองสแกน คิว อาร์ Code ดูนะครับนะ ทดลองสแกน คิว อาร์ Code ให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่า นะครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวลองใหม่ เดี๋ยวลองใหม่ออกอีกทีนึงฮะ แอดมิน นี่ครับ ใช้ได้นะครับ สแกนได้นะครับ อ่า นะครับ นี่ฮะ ผงวิเศษบ้านเลี่ยมพระนะครับ สติกเกอร์นี้เท่านั้นนะครับ เป็นสูตรของทางร้านเรานะครับ ก็กระปุกละ หนึ่งร้อยบาทนะครับนะ กระปุกละหนึ่งร้อยบาท อ่า นะครับ กระปุกละหนึ่งร้อยบาท ค่าส่ง ยี่สิบห้า บาทนะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามเพจบ้านเลี่ยมพระและพระเครื่องไว้ด้วยนะครับ นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ เพื่อมีการอัปเดต งานใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ บาย